เทพทู .com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอจาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะแนะนำ quest สีม่วงหรือว่า quest adventure ที่ได้ EXP กันนะครับสำหรับใครที่กำลังจะปั๊มให้เลเวล70นะครับผม quest นี้ไม่ควรพลาดแม้ EXP จะน้อยแต่มันก็มีจำนวน quest ที่เยอะนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับ quest ม่วงหรือว่า Adventure Quest เนี่ยมันจะขึ้นที่แท็บ Adventure ด้านขวาแบบนี้นะผมเนี่ยจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะฮะซึ่ง quest พวกนี้เนี่ยบางครั้งมันก็จะขึ้นใน minimap ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราต้องไปคุยเองไปหาเองมันถึงจะขึ้นมานะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำ quest ของเมือง Prontera กันที่ไปเจอกันมานะครับอ่ะเริ่มกันที่ quest แรกนะครับผม quest แรกเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายของ Prontera นะครับก่อนออก warp ซ้ายนะครับผมมันคือตู้จดหมายอันนี้ mailbox นะครับ ซึ่ง quest mailbox เนี่ยจะมีหลายเลเวลนะครับอันนี้ที่ผมอันได้อันใหม่มาเนี่ยมันคือเลเวล70แล้วนะครับแต่ว่าก่อน70เนี่ยก็มี quest หนึ่งนะครับอันนี้คือ quest แรกนะครับมันก็จะให้คุยส่วนใหญ่ ก็จะเป็น quest คุยก่อนนะครับผมแล้วก็มีเด้ง dialog ขึ้นมาด้านซ้ายเนี่ยว่ามี quest เปิดนะครับผมแล้วก็ทำตาม quest ไปเลยก็ได้นะครับผม quest ม่วงมันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ของรางวัลก็จะเป็นพวก XP เพชรนะครับผมแล้วก็พวกของสุ่มหมวกนะครับเล็กๆน้อยๆนะฮะ นี่คือ quest ที่1นะครับผม quest ตู้จดหมายนะครับ quest ที่2นะครับผมเป็น quest จับมือหน้ารูปปั้นนะครับผมอันนี้คุณสปายเกมเมอร์แนะนำมานะฮะก็เดินขึ้นไปตรงกลางน้ำพุใช่ไหมครับผมแล้วเดินขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ คุณก็จะเจอกับอันนี้นะครับผม รูปปั้นตรงนี้นะครับซึ่งถ้าคุณยังไม่ได้ทำ quest เนี่ยมันจะมี NPC ยืนอยู่นี้คนหนึ่งนะครับให้เราเดินเข้าไปใกล้ๆเขานะเอาแบบลงสัตว์ขี่ด้วยนะลงสัตว์ขี่แล้วเดินเข้าไปใกล้เฉยๆนะครับผมมันจะขึ้นเป็นไอคอนให้กดจับมือนะครับเมื่อกดจับมือเสร็จเนี่ยก็จะเป็นการเริ่ม quest นะครับซึ่งไม่ต้องคุยนะครับแค่เดินเข้าใกล้ๆแล้วกดจับมือนะครับผมมันก็จะเริ่ม quest แล้วนะครับต่อมานะครับ quest ที่3นะครับผมห่างจากอันนี้ไม่ไกลนะครับเดินย้อนลงมาแล้วก็ออกซ้ายนะครับ ตรงหน้ารถเข็นเนี่ยมันจะมีไหอยู่ไหหนึ่งนะครับผมให้คุณ ทำลายไหนะครับเมื่อทำลายไหเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็น quest อีก quest หนึ่งนะครับ ก็ทำรู้สึกอันนี้จะเป็น quest ตามล่าโปลิงอะไรสักอย่างนะผมก็สามารถทำต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ก็3 quest แล้วตรงนี้นะครับน่าจะได้ประมาณสัก 2-3 แสน XP แล้วนะฮะ quest ต่อมานะฮะ quest ที่4นะครับผม quest ที่4เนี่ยก็เป็น quest อยู่ตรงหน้าบิลบอร์ดนะครับ
ตาแล้วสัมผัสถึงพลังเวท
นี่ครับบิลบอร์ดอยู่ตรงด้านบน Prontera ตรงนี้นะครับผมด้านบนอันนี้คือทางขึ้น Prontera ด้านบนใช่ไหมครับผมอยู่นี้เลยครับบิลบอร์ดเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะมี2 quest นะครับผมตรงหน้าบอร์ดเนี่ยมันจะมี item ชิ้นหนึ่งนะครับเป็นจดหมายหรือสักอย่างนึงแหละตกอยู่นะผมให้เราคุยกับจดหมายตรงหน้าบิลบอร์ดนะครับมันจะได้1 quest นะฮะ ซึ่ง quest หน้าบิลบอร์ดเนี่ยมันจะเป็น quest ที่ให้เราหมุนเสาแสงนะครับให้มันตรงกันไปเรื่อยๆนะครับเช่นหมุนอันที่ 1 ไปตรงอันที่ 2 แล้วหมุนอันที่ 2 ไปตรงอันที่ 3 นะครับผมก็จะเป็นจบ quest นะครับสำหรับ quest หน้าบิลบอร์ดนะครับผมสำหรับเสาแสงนะครับต่อมาคือ quest บอร์ดนะครับผม quest บอร์ดเนี่ยก็กดคลิกที่บอร์ดได้เลยนะครับแล้วมันก็จะเริ่ม quest ให้นะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นล่ามอนนะของ quest ที่บอร์ดนะครับต่อมานะครับผม quest ที่ 5 หรือที่ 6 นะครับผม quest ที่ 6 แล้วสินะครับก็อยู่ตรงด้านซ้าย Prontera ออกมือไปก่อนนะโอเคออกมือไปเลยนะครับเมื่อออกมือมาด้านซ้าย Prontera นะครับผมก็เดินออกซ้ายตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับเดินตามทางมาเลยแหละนะฮะ แล้วก็เดินลงมาหน่อยนะครับผมจะเจอกับนี่ครับผมเดินเข้าไปใกล้นะผมก็จะเจอกับ quest สีม่วงนะครับของเคอเรียนะครับ นี่แล้วเราก็บอกว่ามีอะไรช่วยเหรอครับ รับจดหมายมานะครับผมก็เป็นอันเปิด quest ม่วงของเราแล้วนะครับและตรงนี้มีให้ดูด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นโปลิงนะ นี่เป็นโปลิงนะครับโอเคครับทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็น6 quest ที่เราเจอได้ใน Prontera นะครับสำหรับใครที่อยากเลเวล70นะครับผมแบบเหลือ XP อีกนิดหน่อยไม่กี่แสนอย่างเงี้ยก็สามารถมาไล่ทำ quest ม่วงพวกนี้ได้นะครับผมและถ้าใครเจอ quest ม่วงอื่นๆนะครับผมที่ผมยังหาไม่เจอนะครับผมในเมือง Prontera หรือเมืองอื่นๆนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าไป YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ